สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปาร์ตี้พาทำนะคะวันนี้เขาสิพามาเห็ดไก่ต้มน้ำปลา <laughs> คิดว่าออก <laughs> จ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามันสิมีอย่างแน่ว่าเขาสิใส่อย่างแน่นะจ้านะจ้านะจ้าขั้นตอนแรกนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำโคก โคกขวดหน่อยค่ะขวดละสิบสองบาท ใส่ลงไปเลยเบิดขวด ตามด้วยผงปรุงรสจ้ะ ผงปรุงรสนะจ๊ะ น้ำปลาจ้ะ น้ำตาลจ้ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ซิมเบิงนะจ๊ะว่ามันได้รสชาติที่เราต้องการบ่ถ้ามันบ่ทันนัวเราก็ใส่น้ำปลาเพิ่มนะ ใส่ แล้วก็คนแล้วก็ซิมใหม่ พอได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็ตั้งไว้ให้น้ำมันเดือด ระหว่างนี้เราก็สิไปเฮ็ดไก่รอค่ะ ค่ะไก่เราหลังจากล้างทำความสะอาดแล้วเราก็สิเอาตะไคร้ยัดดากมันนะจ๊ะ ยัดเข้าไปในโตมันนั่นแหละ ม้วนๆจั่งซี้นะ ม้วนๆจั่งซี้นะจ๊ะ ก็เอายัดใส่เข้าไว้ในโตมันให้มันเป็นเครื่องในไก่ ใส่ลงไปเลย นี่ หัวก็เราก็เหน็บไว้จั่งซี้ แล้วนะคะ พอหม้อเราเริ่มเดือดนะคะ เราก็เอาไก่ลงไปเลยจ้า เด้อ เอาลงไปเลย เครื่องในไก่จ้ะ ใส่ลงไปเลย เร่งไฟแห้งนะคะ ปิดฝาจ้ะ ไก่ที่ปาร์ตี้ใส่ก็สิเป็นไก่บ้านนะคะ ต้มครึ่งชั่วโมงมันก็สิเปื่อยแซ่บแล้วนะจ๊ะ อีกสิบห้านาทีเราสิมาเบิ่งเราสิมากลับไก่กันนะคะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวเจอกันอีกสิบห้านาทีนะคะ นี่ค่ะผ่านไปสิบห้านาทีแล้วนะคะเราสิมาเบิ่งกันว่าไก่เราสิเป็นจั่งใดเด้อ นี่ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวแต่ว่าบ่ทันสุกดีนะคะ กลับทางจ้ะ กลับทาง กลับทางมันนะ ปิดฝาจ้ารออีกสิบห้านาทีแล้วเราจะมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง จ้าหลังจาก เฮากลับไปเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้มันผ่านมาประมาณยี่สิบนาทีแล้วนะคะปฏิลืมเบิ่งนะ <laughs> เฮาก็สิมาเบิ่งกันว่าไก่เฮาเป็นใดว้าว น้ำบกแล้วนะจ๊ะ นี่มันก็เริ่มได้แล้วนะนี่เห็นไหมมันมีรอยตีของของหนังมันด้วยนี่ หนังมันแตก นี่มันเปื่อยแล้วเด้อพี่น้อง พอเราได้ไก่เปื่อยจั่งซี้แล้วนะจ๊ะเราก็ปิดไฟเลยจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ปาร์ตี้นำแน่เด้อค่ะ